ครับวันนี้ผมจะมาทำอาหารครับ เมนูของเรามีขนมปัง หมู ผัก ไข่ จาน ขนมปัง แยมสองอันแล้วก็ซอสครับ แล้วนี่คือเครื่องอบครับ เป็นเครื่องอบ
เครื่องอบอ๋อเปิดยังไงครับเครื่องอบนี่
เปิด นี่เอา
โอเคครับอ่ะ
นี่
วันนี้ขนมปังอะไรครับ
ขนมปังหมูครับแต่ถ้าใครไม่อยากกินขนมปังหมูก็ทาแยมครับ
อืม
มาครับเขาบอก แต่ต้องทำไข่ดาวไม่ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวทำค่ะ
ทำหลังบ้านนะ
ใช่ค่ะ
นี่คือ
เริ่มต้น
เริ่มต้นคือ
คือเหยาะซอสใส่หมูค่ะ
เรา เหยาะซอสใส่หมูใช่ไหม
ใช่กำลังจะหมักหมูนะคะ
มันจะหมักหมูเปิด
เปิดฝาค่ะ เหยาะเลยค่ะ
แล้วก็ เหยาะเลย
ค่ะ
เดี๋ยว
เหยาะทั่วๆเลยนะคะ โอเค อันดับที่สองก็คือ
ก็ ปิดฝาครับ แล้วก็อันดับที่สอง
ตอกไข่ค่ะ
ตอกไข่
แล้วก็ บีมันออกใส่ถ้วย
บียังไง
อ่ะมา โอเค
อันนี้คืออะไรครับ
ไข่ครับที่มันยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็จะเป็นไข่อย่างนี้เลย
แล้วขั้นตอนต่อไปคือ
ขั้นตอนต่อไป
ตีไข่ครับ
ตีไข่ครับ
ตีไข่เสร็จเอาไข่ใส่หมูครับ
เมนูอาหารคลีน ต้องใส่ด้วยเหรอครับมัน
ใช่ค่ะ
ไข่ดาวหมู
ใช่
เทใส่วาง
วางเลยค่ะ
เทใส่หมู
ใช่ ค่ะ
ไม่ได้
ใช่แล้วทีนี้คนๆไข่กับหมูให้เข้ากัน บี้บี้ค่ะ บี้บี้ให้มันเข้ากัน โอเคถ้าเข้ากันแล้วก็เอามันมาโปะใส่ขนมปังเลยค่ะ
เข้ากันยัง
เข้ากันค่ะ
ดู โอ้โห
หยิบขนมปังมาชิ้นหนึ่ง
ขนมปังชิ้นหนึ่งครับ
แล้วก็ช้อนตักหมูมาเอาขนมปังมาวางตรงนี้ แล้วเอาหมูมาใส่
ตักหมูตักคำไม่ต้องใหญ่มากนะครับ
หมูใส่ เอามือช่วยได้ วาง ค่ะ แบะแบะด้วย บอกเพื่อนกำลังทำอะไรอยู่
ยังใส่หมูอยู่ครับ
แผ่นต่อไปทำสัก5แผ่นนะครับ
ยังก็แครอท
มากิน
แล้วเอามากินครับแต่เราจะทำแตงกวาเราจะทำเป็นใบของฟักทองที่ จะวาดรูปตรงขนมปังหมู
ทีนี้
แครอทล่ะคะ
แครอท
ตกแต่งใช่ไหม
ตกแต่งครับเอามาตกแต่งครับแล้ว แยม มะเขือเทศเอามา ซอสมะเขือเทศมาทำเป็นเลือดของไข่ดาวครับ
น่ากลัวเลยสิกันนะ
งั้นก็ไปอบเลยครับ
ครับ โอเค
เดี๋ยวจะเอาจานออกก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวให้อันนี้ต้องให้มามาช่วยก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะ มามาช่วย
ไม่อยากทำเอง
คิดก็หยิบไปทีละอันเอาอันนี้ก่อน
เคนคิดดี
ช่วยมามาถือเลย วาง โอเค อีกอันหนึ่งเดี๋ยวมามาช่วย
มือเปื้อนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะลูก
มันจะอร่อยไหม
มาอร่อยสิ
แต่มันเปื้อนมือนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ วาง โอเคปิดฝา โอเค
เฮ้ยตอนนี้ก็เหลือแค่รอครับ
ขั้นตอนต่อไป คืออะไรครับยังไม่ได้อบเลยครับต้องอบก่อน เดี๋ยวต้องปรับก่อนนะครับมาปรับตรงนี้ก่อนนะครับ อบเท่าไหร่ดีครับ กี่องศาครับ
กี่องศาเดียวครับ
200
200ครับ
กี่นาทีครับ
5 นาที
5 นาทีเนาะโอเคครับ5นาที
มันจะได้ไหมอ่ะ
โอเคครับเริ่มนับถอยหลังแล้ว
ป๊าครับมันจะได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
6 ดีกว่าไหม
ต่อไปก็เหลืออะไร เหลือแต่อะไรครับ
รอครับ แล้วเราจะหยิบยังไงเพราะว่าถ้าหยิบมาแล้วก็มือลวกสิ
มีที่คีบมีที่หยิบอยู่ครับ
พี่คิดว่าเราจะมือลวก ต้องมือลวก
แล้วอาหารนี้เป็นอาหาร ดีต่อสุขภาพไหมครับ
ดีอยู่ครับ
นี่คืออะไรครับ
ที่คีบครับจะคีบหมูมา จะคีบขนมปังหมูมาวางไว้ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวนะระวังร้อนระวังร้อนนะครับ ค่อยๆออกมาครับระวังร้อน
ว้าว
นี่เอา
มาช่วยคีบนะ
คีบอะไรมา ว้าว ออกมาจากตู้อบนี้นะครับเนี่ย
โอ้โหดูว่าหน้าตาน่า
น่าอร่อยไหมครับอร่อยไหมแต่ถ้ามันเละนิดนึงเหมือนโคลนนิดนึงอ่ะอย่าคิดว่าทำมาจากโคลนนะเพราะว่าจริงๆอ่ะทำมาจากไข่กับหมูครับ
เข้าใจครับ
คิดว่าทำมาจากโคลนนะ ปัง แยมส้มครับ ว่าตัวไหน
วางตรงนั้นก็ได้ครับเอา แล้วพ่อค้าคนนี้หวงแยมไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่หวงแยมเลยเหรอครับ เอาแยมวางไว้ก่อนก็ได้ครับ ต่อไปเชฟคนนี้จะกินขนมปังแยมส้มนะครับโอ้ไส้ทะลัก อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้สุดยอด อ่ะเดี๋ยวแยมส้มเอาไว้ก่อนต่อไปเราจะมาตกแต่งอันนี้ก่อนนะครับตกแต่งขนมปังหน้าหมูให้เสร็จก่อน <laughs> เอาวางไว้วางไว้โอเคครับ ปลาขอชิมนิดนึง
ต่อไปกินเลยกินให้
โอเคขอบคุณครับ เชฟ
นี่อ่ะแล้วคิดดีดูอันนี้เอาไว้เป็นตา อันนี้เป็นตาชิ้นเล็กๆอันนี้เป็นแขนนะ
เป็นผีเหรอ
อันนี้เป็นตาโบนะอ่ะคิดดีทำได้โอเคเอาขนมปังหน้าหมูวางด้วยตรงกลาง
ขนมปังหน้าหมูวางตรงกลางเป็นตัวมันครับ เป็นตัวมันวางตรงกลางโอเคครับ แล้วทีนี้เอาแครอท
ทำเป็นตา
ใช่เหมือนตาผีซอมบี้
ไม่ใช่ซอส
อ้าวเอาให้เพื่อนดูครับและนี่ก็คือผลงาน
แก้มแดงครับ
ว้าว
มาครับคุณหมอครับ
ค่ะ
แล้วไข่
นี่ไงกำลังจะพาทำ
ขอซื้อได้ไหมครับชิ้นนี้ขอซื้อได้ไหมครับ
ได้ครับ
กี่บาทครับ
มันกินอร่อยมาก
เดี๋ยวค่อยซื้อก่อนก็ได้เนอะเอาไว้ให้ดูเป็นผลงานก่อน
ได้ผลงานวางไว้ตรงนี้ เมนู ไข่ดาวฮาโลวีนครับเดี๋ยวหยอดซอส มันหล่นหมดเลย
อ่ะพอแล้วครับ ระวังไข่แดงแตกนะครับ
เทเลย
ต้องใส่อะไรก่อนบอกเพื่อนก่อน
ต้องใส่น้ำมัน
มาเปิดให้ เทน้ำมันลงในนี้เนาะ โอเค อาค่ะน้ำมันวาง
โอ้ยมือจะลวกเลย มันเริ่มเป็นแล้วโอ้ย
อันนี้เรียกว่า
เรียกว่าที่ทำกระทะครับ
<laughs> ตะหลิว
ตะหลิว ตะหลิวเชือกตลก โอ้ย น้ำมันกระเด็น
ใช่ป้าบอกแล้วไงครับมัน
น้ำมันกระเด็นแบบมือจะลวกโอ้ยโอ้ยเจ็บครับโอ้ยเจ็บ พูดเล่นน่ะ
<laughs> เป็นละครเหรอครับ
จริงๆมันโดนจริงนะ
โดนจริงโดนจริงป้าก็รู้ครับว่าโดนจริงครับ
โดนจริงเลย
แต่เราเป็นเด็กที่มีความอะไร
โอนครับ นี่ขนม นี่
เอาขนมให้เพื่อนดูก่อน
เราทำอะไรเรากันครับ
เพื่อนครับขนมครับอันนี้มีประโยชน์ไหมครับ
ไม่มีครับ
อ้าวแล้วซื้อมากินทำไม
ขนม ไม่กินครับแค่จะหาที่ ทิ้งขยะแต่มันไม่มีอะครับก็เลยมาวางตรงนี้ไว้
อ้าวเสร็จแล้ว
เราไปทำอะไรเรากันเถอะครับ
เสร็จแล้วครับ
คิดดีดู คิดดีดูนะตรงเนี้ยมันเป็นหน้าหัวกะโหลกเห็นไหมและตรงเนี้ยเป็นตา ตรงตามีตาโบสองข้างด้วยว่าทำเจ๋งไหม
เออสุดยอด
หัวกะโหลกเห็นไหมนี่หัวกะโหลกเดี๋ยวคิดดีไปทำเลือดใส่เลยนะ
เดี๋ยวเราไปทำอะไร นี่คือไข่ดาวมาแล้วครับ
ไข่ดาวอะไรครับเมนูนี้ชื่อว่าไข่ดาว
ไข่ดาวฮาโลวีนครับ
เรามีอะไรครับส่วนประกอบ
คือเราจะเป็นไข่ครับแล้วเราก็จะทำไข่เป็นหัวกะโหลกครับ
อันนี้เป็นหน้าหัวกะโหลกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไรครับบ้างครับอ่ะ
มีตาครับ
ตาโบไหมครับ
ตาโบครับ
ตาโบอ่ะต่อไป
นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์
ทำอะไรอีกอ่ะ
ป่า
ตกแต่งได้เลย
เออเป็นแผลที่แก้มเออน่ะเป็นแผลที่แก้ม ใช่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  เลือดออกไงบ้าง อืม อืมเอาซอสเพิ่มอีก
คางโดนซอสโดนเลือดเหรอคะ
ปิดพลาสเตอร์
ปิดพลาสเตอร์ อันนี้เป็นเลือดสีน้ำตาล
อืมปิดพลาสเตอร์แล้ว โอเคปิดพลาสเตอร์แล้วครับ
อันนี้เป็นเลือดน้ำตาลครับ <laughs> จริงๆอ่ะเป็นซอสเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับมันไม่ใช่เลือดแต่จริงๆอ่ะเราก็สมมุติเลยนะครับว่าเราเก็บเลือดจากคนอื่นมา แผล
โอเคให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ยกจานขึ้นให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
ต้องทำจมูกด้วย
เออใช่ลืมจมูก นี่นะครับโอ้โห ยกให้เพื่อนๆดูหน่อยครับแนะนำ
นี่ แม่ดูไข่ดาวฮาโลวีนครับ
มีประโยชน์ไหมครับ
ไม่ประโยชน์ครับ
แล้วอันนี้ให้ใครครับ ให้ใครกินครับ
ให้ครอบครัวของเราครับ เดี๋ยวไปเอาอีกอันหนึ่งมาให้ดูนะครับ
วันนี้ ทำเมนูอะไรบ้างครับ
นี่ทำมาดู ไข่ดาวฮาโลวีนกับ ขนมปังหน้าหมูครับ
ไหนดูซิอันนี้คือไข่ดาวฮาโลวีน นี่คือขนมปังหน้าหมู
ใช่ครับ
แล้วให้ใครกินครับ
ให้ครอบครัวเรากินครับ เราจะกินทั้งหมด3คนครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม ด้วยนะครับบ๊ายบาย อะไร
เป็นไงครับ
จะกินไปแล้วเป็นไงคะ
ขาด มันขาดครับ หัวมันขาด ว้าย
อร่อยไหมแต่อร่อยไหม
อร่อยนะ